นักเรียนตราช้างแมมมอสนักเรียนพันธุ์ใหม่ต้องใส่ชุดนักเรียนตราช้างแมมมอสทันสมัยใส่ใจคุณภาพ
เอาละช่างเล็กเหลือเท่าไหร่ครับ เหลือ2ชุดแล้วฮะเหลือ6กับ7ครับ
6ครับ
6นะครับ แม่กำลังลุ้นว่าจะใช้คำถามจนหมดหรือไม่นะครับ จะเป็นอีกหนึ่งคู่ที่มาถึงหลักชัยพร้อมๆกันอีกหรือเปล่านะฮะตรงนี้เดี๋ยวรู้นะครับฟังครับ รถกระบะที่ขายอยู่ในประเทศไทยนั้นมีอยู่มากมายเอาเกิดมาอย่างนี้แปลว่าอะไร นะครับไม่ว่าจะเป็นอีซูซุโตโยต้าฟอร์ดเชฟโรเลตนี่นะฮะทุกยี่ห้อกล่าวมาล้วนแล้วแต่มาจากต่างประเทศทั้งสิ้น ทำไมเกริ่นอย่างนี้ทำไมกล่าวอย่างนี้นะครับแต่ปรากฏว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งครับ ที่มีรถกระบะที่คนไทยเป็นผู้ผลิตที่สำคัญก็คือชื่อยี่ห้อของรถคันนี้ก็ได้รับการตั้งเป็นภาษาไทยด้วยคำถามครับ ถามว่ารถกระบะยี่ห้อแรกที่คนไทยเป็นผู้ผลิตและมีชื่อยี่ห้อเป็นภาษาไทยเลยนะฮะคือรถกระบะ ยี่ห้ออะไรครับ เราพูดถึงกระบะครับ
รถรุ่นเก่า ยุคนั้นมี สยามกลการมีฟอร์ด เอราวัณมอเตอร์ทำ รถ มีพลายน้อย
ดูว่าคราวนี้กลับมาช่างเล็กเริ่มต้นนะครับ
มีพลายน้อย
เขาจะเล่นเป็นอย่างไรครับ
แล้วก็ อ่านเจอไม่นานเองครับรู้ครับ
โอ้โหบอกว่ารู้ครับ
รู้ครับ
แม่
เพราะว่า
เปรยๆแล้วมีรอยยิ้มอยู่ในใบหน้าเล็กน้อย
รถตัวนี้เนี่ยอยู่ในท้องตลาดอยู่พักหนึ่งนะครับพักหนึ่งแล้วก็ราคาไม่แพงครับใช้เครื่องยนต์ก็ใช้ได้เลยครับ
ชื่อภาษาไทยเลยนะฮะ
ก็ ใช้ชื่อว่าคือ เขาใช้โลโก้เป็นภาษาอังกฤษนะฮะ หมายถึงว่าโรงงานที่ทำ แต่ชื่อ ยี่ห้อ ได้ครับตอบได้ครับ
ตอบนะครับเอาแล้วนะฮะมาลุ้นกันนะว่าตอบตรงนี้เป็นอย่างไรนะครับรถกระบะยี่ห้อแรกที่คนไทยผู้ผลิตนะฮะเป็นผู้ผลิตนะฮะและมีชื่อยี่ห้อเป็นภาษาไทยด้วยนะครับคือรถกระบะยี่ห้อที่ชื่อว่าตอบครับ
ครับผม สิงห์สยามครับ
ตอบมาแล้วเรียบร้อย เริ่มต้นอีกครั้งหนึ่งตรงนี้จะเป็นอย่างไรสิงห์สยาม
ครับ
สิงห์สยามคำตอบนะครับ ถูกต้องนะครับ โอ้โหกลับมาได้4ครั้งตรงนี้แล้วนะครับ
รถกระบะยี่ห้อสิงห์สยามนั้น ถือเป็นรถกระบะยี่ห้อแรกที่คนไทยเป็นผู้ผลิต และมีชื่อยี่ห้อเป็นภาษาไทย โดยผู้ผลิตรถกระบะยี่ห้อสิงห์สยามก็คือ บริษัทสยามกลการจำกัด นอกจากนี้ยังมีรูปทรงเป็นทรงสี่เหลี่ยมแบบกล่อง ที่สำคัญกันชนใช้เหล็กเป็นแท่งตรงที่มีความหนาและใหญ่อีกด้วย
ผลัดกันได้เปรียบไปไปมาๆนะเวลาไม่ได้อีกคนนึงก็ไม่ยอมไปไม่ได้ด้วยกันมันก็จะได้จบกันไปนะครับ
สิงห์สยามนี่เพิ่
ครับ
งทบทวนค้นหนังสือเก่าๆมาฮะแล้วก็พบฮะปัจจุบันรู้สึกจะเหลืออยู่คันเดียวเอง
โอ้โหอ่านมากได้เปรียบนะ
ครับ
มาจะข้อสุดท้ายแล้วนะคุณพัฒน์อย่าพลาดนะฮะมาดีๆไปดีๆนะพลาดคู่นี่เขาไม่พลาดเขาต้องไม่พลาดต้องซ้ำออกมาให้เหมือนกันให้ได้นะฮะคือว่าถูกก็ถูกให้ได้นะครับฟังครับ รถกระบะมือสอง ถือเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ผู้ต้องการจะซื้อรถกระบะสักคันก็ไปเลือกเลือกเอานะฮะชอบใจแบบไหนนะก็ไปดูนี่นะมีความมีชนมีต่างๆดูเลยอย่างที่คุณวิรพัฒน์เคยไปดูเมื่อสักครู่นี้นะครับในปัจจุบันนะฮะรถกระบะจะมีทั้งเกียร์ธรรมดาและเกียร์ออโต้ automatic แต่ในอดีตนะครับรถกระบะจะมีแต่เกียร์ธรรมดานะครับสำหรับรถกระบะเกียร์ออโต้นั้นหรืออัตโนมัตินั้นเพิ่งจะมีไม่นาน มานี้เอง คำถามครับ ถามว่ารถกระบะเกียร์ออโต้ยี่ห้อแรกในเมืองไทยคือรถกระบะยี่ห้ออะไร ออกมาครั้งแรกปีอะไรด้วยครับ ถ้าถูกเสมอเล่นใหม่หมดย้ายมาถึงข้อสุดท้ายไม่ถูกจบสักทีครับ ตอนนี้ถือว่าคุณช่างเล็กได้เปรียบอยู่แล้วนะครับ
รถกระบะ
รถกระบะครับ
เกียร์ออโต้ รุ่นแรกที่ขายในประเทศไทย
ยี่ห้อ
ยี่ห้ออะไรรุ่นอะไรปีอะไรด้วยฮะ
เอายี่ห้อกับปีพอครับ
อ๋อยี่ห้อกับปีใช่ไหมครับ
เดี๋ยวจะโหดร้ายเกินเหตุ
คือสมัยก่อนเนี่ยครับตั้งแต่ยุคดึกดำบรรพ์ตั้งแต่รถมีรถกระบะครั้งแรกในประเทศไทยเลยนะครับกี่สิบปีผมก็ไม่ทราบนะครับ มันก็เป็นรถตั้งแต่เกียร์สมัยเกียร์ที่ติดกับพวงมาลัยเลยเกียร์มือเลยแล้วก็ถึงมาเป็นเกียร์กระปุกที่เรียกว่าเกียร์ธรรมดาเนี่ยนะครับ ชื่อยี่ห้อชื่อยี่ห้อกับปีนะฮะ
ยี่ห้อกับปีครับ
รถ ยี่ห้อถึงจะตอบเนี่ย ก็เรียกว่า เป็นผู้นำทางด้านเทคโนโลยีรถกระบะพอสมควรนะครับเพราะว่าพวงมาลัย power เขาก็เป็นเจ้าแรกที่ติด พวงมาลัย power นะครับแต่ต้องเพิ่มเงินราคาประมาณ 18,000 ผมจำได้ประมาณ 18,000 บาท ไม่ได้ติดเป็นอุปกรณ์มาตรฐานนะครับต้องซื้อเพิ่ม ในสมัยนั้นนะครับ เมื่อเป็นเจ้าแรกที่มีพวงมาลัย power เขาก็เป็นเจ้าแรกที่มีเกียร์ automatic เหมือนกันครับ
รถกระบะครับ เกียร์ออโต้ยี่ห้อแรกในเมืองไทยครับ
ตอบเลยครับ
ตอบเลยครับเอาแล้วครับ ถ้าถูกเสมอเล่นต่อไม่ถูกจบนะฮะ สังเกตว่ามีรอยยิ้มนะฮะอย่าให้พลาดนะครับ แล้วเราถามนะฮะออกมาด้วยว่าออกครั้งแรกในปีอะไรด้วยนะครับเอาอะไรก่อนครับ
เอายี่ห้อก่อนครับ
เอายี่ห้อก่อนนะครับเสียงมันมีน้ำลายเหนียวมาแล้วนะครับ ยี่ห้ออะไรครับ
อีซูซุ 2.5 SLX ครับ
โอ้โหบอกมาละเอียดเลยครับ ปีครับ
ตอบเลยครับ 1996
ตอบมาแล้วเรียบร้อยนะครับถ้าหากว่าตามคู่นี้มาอย่างยาวนานจะเห็นว่าเสมอมาพอสมควรมาแล้วไม่ถูกในข้อนี้ต้องถือว่าเสียดายมากเพราะว่าเหลืออีกชุดเดียวสุดท้ายแต่ถ้าถูกเสมอเล่นไปหมดแล้วจะได้เห็นว่าชุดสุดท้ายถามอะไรนะครับ จะถูกหรือไม่ถูกนะครับเพราะว่าช่างเล็กยืนขึ้นแป้นอยู่แล้วเรียบร้อยอีซูซุ1996คำตอบนะครับ คำตอบนะครับ ถูกต้องนะครับ โอ้ในที่สุดมาเสมอกันยืดเยื้อกันได้นะ
อีซูซุนับเป็นรถยนต์ที่มีชื่อเสียงในเรื่องการผลิตรถกระบะมากที่สุดยี่ห้อหนึ่ง ที่สำคัญยังเป็นผู้นำในการนำเทคโนโลยีใหม่ๆ มาเสริมให้รถกระบะมีความทันสมัย และสามารถขับเคลื่อนได้อย่างคล่องตัวยิ่งขึ้นด้วย หนึ่งในนั้นก็คือการติดตั้งเกียร์อัตโนมัติในรถกระบะเป็นยี่ห้อแรก เมื่อปี 1996
มาตรงนี้อีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับนานๆจะเกิดขึ้นครั้งหนึ่งครับปรากฏการณ์แปลกๆในรายการไทยเป็นไทยตรงนี้นะฮะแม่ทั้งคู่ก็มีโอกาสที่จะไปแล้วนะฮะแล้วก็มีโอกาสที่อยู่ทั้งคู่ตรงนี้นะฮะรู้สึกไงบ้างครับตอนนี้คุณเป็นวัฒน์
สุดยอดครับ
สุดยอด เหลือชุดสุดท้ายแล้วตอนนี้ช่างเล็กรู้สึกไหมฮะตอนนี้
ก็ชุดตัดสินแล้วนะครับผมว่า
แล้วถ้าเกิดมันผิดตรงชุดนี้ที่ใครก็ไม่ทราบเนี่ยจะทำยังไงดีฮะ
ก็ต้องแล้วแต่ดวงแล้วครับ
แล้วแต่ดวงแล้วนะครับพร้อมนะฮะคุณเป็นพัฒน์คันนี้เริ่มต้นก่อนนะฮะ
เบอร์ 7 ครับ
เบอร์7นะฮะทำไมเบอร์7ครับ
เบอร์สุดท้ายแล้วครับ
เบอร์สุดท้ายแล้วครับเดี๋ยวช้างหมายเลข7นะครับ มาแล้วครับ โอ้โหเวลานี้นะไม่รู้ขออนุญาตส่วนตัวนิดนึงว่า เก่งๆอย่างนี้เราเชียร์นะฮะ เชียร์ให้ถูก เชียร์ว่าให้เหมือนกันดีกว่าคือถ้าผิดก็ขอให้ผิดเหมือนกันถูกก็ถูกเหมือนกัน เกมนี้ยุติแน่นอนนะฮะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้ามีแพ้ชนะจบ ถ้ามีผิดกับผิดก็จะจบครับถูกก็ถูกก็จะจบครับพอแล้วครับ แล้วก็รู้ผลเลยนะครับถ้าถูกก็ถูกหรือผิดก็ผิดถือว่า ให้ชนะทั้งคู่เลยนะฮะ ไม่ถามต่อเลยครับแต่ถ้าผิดก็ถูกก็ว่าไปตามนั้นเลยนะครับ เอาแล้วนะครับก็จะเป็นคุณพีรพัฒน์ก่อนครับพร้อมฟังครับ Air Condition Air Condition ครับถือว่าเป็น option หนึ่งที่สำคัญครับ สำหรับรถยนต์นะฮะเดี๋ยวนี้เขาก็มากันหมดแล้วแหละนะ ตามปกติแล้วนะครับการที่จะปรับความแรงหรือความเย็นของแอร์ง่ายมากครับ เอานิ้วไปกดครับ ตุ๊บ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 จะเอาเย็นจะเอาร้อนจะเอามากน้อยนะฮะที่ปุ่มควบคุมนะฮะแอร์แต่ปรากฏว่ามีรถ อยู่เพียงรุ่นเดียวครับ รุ่นเดียวเท่านั้นนะครับที่ air condition มี รีโมทคอนโทรลครับมีรีโมทครับ ยังกันอยู่ในบ้านเลยคำถามครับ ถามว่ารถยนต์เพียงรุ่นเดียวนะครับที่แอร์มีรีโมทคอนโทรลนะครับเหมือนกับแอร์ในบ้านคือรถยนต์ยี่ห้ออะไรรุ่นอะไรครับ สุดท้ายนะครับ
เอาจริง
ถ้าคุณตอบถูกนะครับ คุณเป็นสุดยอดแฟนพันธุ์แท้รถมือสองทันทีครับ เป็นแล้วครับถ้าผิดก็ไม่เป็นแล้วครับ ไปลุ้นช่างเล็กครับแต่ถ้าถูกเป็นเลยครับ อยู่ที่คำตอบนี้ครับ ถูกเท่านั้นครับ แล้วมาลุ้นว่าช่างเล็กจะเป็นด้วยกันหรือไม่ พอแล้วครับ
รถยนต์ ที่มี ระบบ air condition ที่มีรีโมทคอนโทรลด้วยใช่ไหมฮะ
ครับ อยู่ที่ข้อนี้นะครับทั้งหมดที่เข้าแข่งขันมาอยู่ที่ข้อนี้แหละครับ
ไม่วิเคราะห์ได้ไหมข้อนี้
เราถามว่าเป็นรถยนต์ยี่ห้ออะไรรุ่นอะไรนะครับ
ไม่วิเคราะห์ได้ไหมครับตอบเลยได้ไหมฮะสุดยอดแล้ว
ขอตอบเลย
ตอบเลยไม่วิเคราะห์แล้วครับ
ถ้าคุณตอบถูกนะครับคุณจะเป็นสุดยอดแฟนพันธุ์แท้ไปเลยครับ
ตอบเลย ครับตอบเลยครับ
ตอบครับ
ไม่มีแรงอธิบายแล้วครับ
ไม่อธิบายได้นะครับยืดเยื้อมายาวนานแล้วนะครับ ดูว่าผลการตอบจะเป็นอย่างไรนะครับ
นิสสันเซรีน่าครับ
ตอบมาแล้วเรียบร้อยครับ จะถูกหรือผิด ถ้าถูกเป็นสุดยอดแฟนพันธุ์แท้รถมือสองทันที นิสสันเซเรน่า
เซรีน่าครับ
คำตอบนะครับ คำตอบนะครับ ถูกต้องนะครับ เอาแล้วนะครับและสุดยอดแฟนพันธุ์แท้รถมือสองนะครับได้มาแล้วนะครับคุณพิรพัฒน์นะครับคุณพิรพัฒน์นะ
นิสสันเซรีนารถมินิแวนที่ได้รับความนิยมสูงในประเทศญี่ปุ่น รถรุ่นนี้นอกจากจะเน้นที่ความโอ่โถงของห้องโดยสาร ที่สามารถปรับเปลี่ยนที่นั่งได้อย่างสะดวกสบายแล้ว ยังเป็นรถยนต์รุ่นแรกที่ติดตั้งแอร์ที่ใช้รีโมทคอนโทรลอีกด้วย
เล่นไปแล้วนะครับแล้วถูกแล้วได้ไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นนะฮะยังต้องเปิดโอกาสให้ช่างเล็กนะครับเพราะว่าถือว่าตรงนี้นะครับเป็นชุดสุดท้ายถ้าผิดก็ถือว่าเป็นคนเดียวแต่ถ้าถูกให้เป็นคู่กันอีกคู่หนึ่งแล้วตรงนี้นะคุณพิรพัฒน์พูดก่อนครับตอนนี้รู้สึกไงบ้างครับ
สุดยอดครับ
สุดยอดแล้วนะถึงเส้นชัยจนได้นะครับดูมาแล้วสัก 2-3 ข้อแรกนั้นนะโอ้โหจะอยู่หรือไปทันทีนะฮะ ได้มาแล้วหนึ่งคนนะครับอยู่ที่ช่างเล็กนะครับจะดึงเขาขึ้นมาด้วยไหมครับ นะคุณพิรพัฒน์ เกี่ยงไหมฮะ
เอาไงก็เอาครับ
เอาไงก็เอา ช่างเล็กตอนนี้รู้สึกไงบ้างครับ
ก็รู้สึกดีใจครับ
ดีใจเรื่องอะไรฮะ
ครับก็คือเราได้เล่นอีกข้อครับ
แล้วอีกข้อหนึ่ง
ครับผม
เขาเข้าแป้นไปแล้วนะฮะ
เป็นข้อตัดสินแล้วครับ
เขาแป้นไปแล้วนะฮะ
ครับผม
ถ้าถูกยืนเคียงคู่กันเป็นสองคนแต่ถ้าไม่ถูก
ครับผม แล้วรถจะแบ่งยังไงล่ะครับ
อ๋อนี่หวังว่าถูกแน่นอนเลยนะฮะ
รถจะแบ่งยังไงล่ะครับ
นี่หวังว่าถูกแน่นอนเลยนะฮะ โอ้นี่มองข้ามช็อตไปเลยนะฮะ อันนี้ง่ายมากเลยนะ ไป
ไม่ทราบครับ
ดูผลเลยว่ารถจะแบ่งกันยังไงเลยนะผมก็ไม่ทราบว่าจะแบ่งกันยังไงอะนะ
ฮะ
เอานะฟังดีๆนะฮะต้องถูกเท่านั้นนะครับ
ครับ
ไม่ถูกรถไม่ต้องแบ่งนะครับ
ครับ
ฟังนะครับ โตโยต้า โซลูน่า นะครับคือรถยนต์รุ่นหนึ่งที่อยู่ในความสนใจของผู้ที่ชื่นชอบรถยนต์มือสอง โดยรถรุ่นนี้ออกมาหลายเวอร์ชันด้วยกัน แต่มีอยู่เวอร์ชันหนึ่งที่ได้รับความสนใจเป็นอย่างมากเพราะว่าชื่อรุ่นจะเป็นตัวอักษรภาษาไทยครับ แม้กระทั่งตัวเลขก็เป็นเลขไทยอีกด้วย ซึ่งถ้าจะหาซื้อก็ค่อนข้างจะยากเนื่องจากผลิตมาด้วยจำนวนที่จำกัด คำถามครับ นี่คือคำถามที่จะเป็นสุดยอดแฟนพันธุ์แท้ด้วยกันหรือไม่ถามว่า โตโยต้าโซลูน่าที่ชื่อรุ่นเป็นตัวอักษรไทยผลิตออกมาทั้งหมด กี่คันครับ
ตอบได้ครับ
โอ้โห ตอบได้ครับ แต่ช่างเล็กนี่ ภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่าช่างคนซื่อพูดตรงๆอันนี้ผมไม่รู้อันนี้ผมงงๆอันนี้ผมลังเลอันนี้ตอบได้ครับ
เพราะว่า ในการศึกษาเรื่องรถเนี่ยก็จะต้องศึกษาให้หมดนะครับ
ถ้าตอบได้แล้วถูกจริงนะฮะเป็นสุดยอดแฟนพันธุ์แท้ทั้งคู่เลยครับ
ครับ เพราะว่าเนื่องจาก รถโตโยต้าเนี่ยเขา จะมีการเปลี่ยนรุ่นเรื่อยๆผมนั่งนับตั้งแต่โคโรล่าเลยครับ4 ปีครั้ง4 ปีครั้งเปลี่ยนเลยครับ แล้วก็เป็นรถที่เป็นครูของผมอยู่ครับ คือผมซ่อมรถครั้งแรกโตโยต้าครับแล้วก็นับถือมันมาตั้งแต่ทุกวันนี้ฮะ แต่ถ้าอะไรที่ไม่ผ่านผมหรือว่าไม่ได้ศึกษาเก็บเข้าแฟ้มไว้เนี่ยก็คงไม่ใช่ผมเพราะว่าผมถือว่าโตโยต้าเป็นครูครับ
ข้อนี้จะทำให้ช่างเล็กเป็นสุดยอดแฟนพันธุ์แท้รถมือสองตามคุณพิรพัฒน์หรือไม่นะครับโตโยต้าโซลูน่าที่ชื่อรุ่นเป็นตัวอักษรไทยผลิตออกมาทั้งหมดกี่คันตอบครับ
ตรงกับ ในหลวงครองราชย์50 ปีจึงผลิตแค่500 คันครับ
500 คันตอบมาแล้วเรียบร้อยผลการตอบตรงนี้จะทำให้เป็นทั้งคู่หรือไม่หรือเหลือแต่คุณพิรพัฒน์เป็นสุดยอดแฟนพันธุ์แท้รถมือสองคนเดียวคำตอบครับ คำตอบนะครับแล้วก็ ถูกต้องนะครับ โอ้โหในที่สุดนะครับเป็นอีกหนึ่งครั้งตรงนี้นะครับช่างเล็กนะครับและคุณพิรพัฒน์นะครับสุดยอดแฟนพันธุ์แท้ของรถมือสองทั้งคู่เลยครับ
ปี 2539 เป็นปีที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงครองสิริราชสมบัติครบ 50 ปี บริษัทโตโยต้าได้ผลิตรถยนต์โตโยต้าโซลูน่ารุ่นภาษาไทยออกมาเป็นพิเศษ โดยผลิตออกมาในจำนวนจำกัดเพียง 500 คันเท่านั้น
สุดยอดแฟนพันธุ์แท้ของรถมือสองนะครับ Mercedes-Benz 300e จากนะครับ NK ตรงนี้นะฮะกำลังจะมาถึงจุดที่จะรู้ว่า คู่นี้จะรับไป นะฮะกลายเป็นว่า2คนนะฮะช่างเล็กและคุณพิรพัฒน์นะฮะตรงนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ตรงนี้ที่เป็นสุดยอดแฟนพันธุ์แท้นะฮะในค่ำคืนนี้นะฮะมีโอกาสชิงชัยสุดยอดแฟนพันธุ์แท้แห่งปีนะครับรางวัลรออยู่นะครับบ้านจากโครงการบ้านพัดสอนความสวยที่เหนือกว่าคุ้มค่าและคุณภาพแล้วก็รถยนต์อีกหนึ่งคันนะครับ
ครับ
Mitsubishi Lancer 1.6 เกียร์ออโต้รวมแล้วก็กว่า3ล้านนะครับจากเบียร์ช้าง รออยู่ตามมาที่นี่เลยครับทั้งคู่เลยนะครับนี่คือรางวัลสุดยอดแฟนฮะรถมือสองเตรียมไว้หนึ่งแต่มีอยู่สองก็ทำเป็น2ชุดนี่จับชูก่อนเลยเขาเรียกว่าช่างคนซื่อนะว่ากันง่ายๆตรงๆเป็นของผมแน่นอนและก็นี่นะครับ Epic Asia นี่คือของห้างทองเล่งหงนี่คือประกาศนียบัตรทองคำนี่คือทองแท้ๆนะฮะก็เป็น2ชุดไปเลยนะฮะถ้วย2ชุดประกาศนียบัตร2ชุดเพราะว่าเป็น2คนตรงนี้นะครับนะครับจากนี้เป็นต้นไปนี่คือของรางวัลในค่ำคืนนี้นะครับเครื่องครัวสแตนเลสสตีลตรานกนางนวลดูว่าจะมีอะไรบ้างมาเริ่มต้นนะครับจากสำนักพิมพ์มอเตอร์ลิสจำกัดนะครับมอบนิตยสารนะครับ Driven Test Drive Magazine นะครับตลอดชีวิตเลย นะฮะชื่อเขาต้องออก Driven นะฮะไม่ใช่ Driven นะฮะก็ว่าไปตามชื่อเขานะฮะปกติซื้อนะฮะ
นะครับ ซื้อครับ
ทั้งคู่นะฮะ
ทุกเล่ม
คนละชุดเลยนะฮะ
ครับผม
คนละตลอดชีวิตนะฮะไปถึงบ้านคนละเล่มนะฮะ
ครับ
ต่อมาด้านนี้ครับสำนักพิมพ์วัตตะคลาสสิฟายมอบนิตยสาร วัตตะรถวันนี้ตลอดชีวิตทั้งคู่ครับจากนี้ไปส่งถึงกระไดบ้านสบายเลยทีเดียวมาอีกครับสำนักพิมพ์การพิมพ์บางกอกจำกัดนะครับมอบนิตยสารแหล่งรถทั้งคู่ตลอดชีวิต สุดยอดเลยทีเดียวและจากนี้ไปนี่คือที่เราเห็นมานะฮะตลอดเลยตรงนี้นะครับเบนซ์ NK ศูนย์รวมรถเบนซ์มือสองแล้วก็จริงๆแล้วมีหลากหลายยี่ห้อเลยแต่ว่ารถเบนซ์นี่ทุกรุ่นทุกยี่ห้อทุกแบบนะฮะกริปตรวจสอบคุณภาพอย่างดีนะครับตรงนี้ 300e จำเป็นจริงๆเพราะมีตรงนี้เป็นรางวัลคันเดียวจะมาทำเป็น2ก็ไม่ได้เพราะว่าคันนี้โสดด้วยนะมันเลยต้องเป็น1ตรงนี้นะฮะ1คันนี้ยังไม่รู้ว่าจะตัดสินยังไงแต่ว่ามอบให้ทั้งคู่นะครับ ไปดูใกล้ๆกันก่อนไปโยนโฉมช่างเล็กมาดูเปิดดูได้เปิดดูได้เปิดดูได้
ต้องให้ทางเต็นท์ดู
ทางเต็นท์ดูเป็นไงฮะการตรวจสอบคุณภาพของ NK Car Plaza ดูสภาพคลิปตลอดเวลา
สวยไหมคันนี้สวยไหม
นะฮะตรวจสอบ <laughs> ใจได้สิ
ใช้ได้เลยครับ
สวยนะ
นั่นแน่นี่บัตรนี้เป็น buddy กันนะทั้งคู่ตรงนี้เดี๋ยวไปตกลงกันเองว่าวันคู่ใครขับวัน
ทำไมทั้งคันเลย
ทำไมทั้งคันเลย
ขี้ใครขับ
ทำไมทั้งคันเลย
ทั้งคันเลยนะกริปทั้งหมดกริปนี่พยักหน้าอย่างเดียวกริปกริปกริปนี่ดูสภาพนี้นะเดี๋ยวช่างดูสภาพเครื่อง
เป็นไงครับ
นะ
เยี่ยมเลยฮะเยี่ยมเหมือนใหม่เลยเหมือนรถใหม่
เดี๋ยวพี่ดูสภาพเครื่องดูเกียร์
ได้
โอ้แต่ผ่าน NK นี่
ไม่เป็นไรครับผ่านเคแล้วแน่ใจครับ
สบายเลยทีเดียวนะครับเอานะครับเตรียมตัวไว้มาทางด้านนี้ เอาความรู้สึกตอนนี้พอใจในของรางวัลไหมครับทั้งคู่
พอใจครับ
นะฮะคุณพิพัฒน์พอใจไหมฮะ
พอใจมากๆครับ
พอใจนะฮะมากๆเลยทีเดียวนะฮะช่วยกันคิดช่วยกันนะฮะถูกให้ได้เวลาไม่มีบังคับนะฮะขอให้โชคดีนะครับไปที่เบียร์ช้างเชิญเลยครับ
ครับผม ครับ ครับ
เอาละฮะตรงนี้ปรึกษาหารือกันได้ใจเย็นๆมีสมาธิ ถ้าไม่ถูกเนี่ย รถกลับเต็นท์นะครับ
ตอนนี้รอบนี้เรากอดกันแล้วนะ
กอดกันนะฮะกอดกันนะฮะฟังดีๆนะครับช่วยกันให้ได้นะฮะสองแรงแข็งขันฟังครับ เมื่อพูดถึงยี่ห้อรถที่ซื้อมาแล้วราคาไม่ตกทุกคนจะนึกถึงรถยี่ห้อโตโยต้า ถ้าพูดถึงรถโตโยต้ารุ่นที่มีสายการผลิตอย่างยาวนานและมีการปรับเปลี่ยนโฉมมากที่สุดก็จะเป็นรุ่นโคโรล่านะครับซึ่งโตโยต้าโคโรล่าโฉมปัจจุบันก็คือโคโรล่าอัลติสนะครับก่อนจะมาเป็นอัลติสอย่างในปัจจุบันนั้นโคโรล่ามีการปรับโฉมมาแล้วหลายครั้งเช่นโฉม3ห่วงบ้างโฉมโดเรมอนบ้างซึ่งผู้ที่ชื่นชอบรถมือสองก็จะรู้จักกันเป็นอย่างดี แต่นอกจากโฉมต่างๆที่กล่าวมาโตโยต้าโคโรล่ายังมีโฉมอื่นๆมากกว่านี้เยอะแยะ คำถามครับ ถามว่า นับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันโตโยต้าโคโรล่าที่จำหน่ายในประเทศไทย มีทั้งหมด กี่โฉมครับ ช่วยกันครับใจเย็นๆ ใจเย็นครับใจเย็นใจเย็น
โคโรล่าใช่ไหมครับ
ค่อยๆนับ โตโยต้าโคโรล่าครับค่อยๆครับใจเย็น
โคโรล่า
เดี๋ยวขอไว้บอร์ดดีกว่าครับ
เอาไว้บอร์ดครับไว้บอร์ดนะครับอันนี้นะฮะต้องช่วยกันแล้วนะครับ
เอาที่มีการไม่ได้เช็คทั้งหมดกี่ครั้งใช่ไหมฮะ
เอาทั้งหมดเอากี่โฉมทั้งหมดนี่นะฮะในประเทศไทยเรานะครับ
KE10 น่าจะมี ตอนนั้นเป็น CBU นะครั้งแรกเลยนะปี
นำเข้าทั้งคัน
นำเข้ามาปี 09 นะ 09 09 แล้วถึง 2513 ถึงจะเปลี่ยนรุ่นก็จะมีรุ่น KE10 ซีดานสปรินเตอร์
อือฮึ
แล้วก็เป็น รู้สึกจะแวนน่าจะมี3รุ่น
ต่อมาตระกูล KE 20
20เนี่ยจะผลิตในบ้านเราละ ก็จะมี เปลี่ยนโฉม มีแวนมีซีดาน4ประตู มีแวน และ มีแวน
มีสี่ประตู
4ประตู
มีแวน สี่ประตูมีแวนแล้วก็มีตัวสามประตูนี่ไม่ใช่
มีตัว3ตัวด้วย มี2เขาเรียก2ประตูตัวนี้มีแค่20มี
น่าจะมีสามตัวนะพี่ น่าจะมีสามตัว สามหรือสองไม่แน่ใจ พี่ว่าสามหรือสองเก่าๆผมไม่เก่าๆผมไม่เก่า
3 พี่ว่า 3 พี่ว่า 3 KE 30เนี่ยตัวนี้ขายดีมากๆเลยเพราะว่าจะเป็น4ประตูแล้วตัวถังมันจะใหญ่ขึ้น
KE คืออะไรครับ
KE คือเป็นรหัสเครื่องครับ
รหัสของโตโยต้าครับ
รหัสของ
รหัสโตโยต้าครับ
ก็คือรหัสหมายถึง
ของรุ่นโคโรล่าเนี่ยครับ
KE 70ตอนนี้โดดมา70
KE 70 DX ตัวแรก
ใช่
นี่
จดไป3 รุ่น70ก่อนแล้วมา
หน้า
DX นะ
อ่าฮะ
พอ70มา DX ตอนนั้นมันจะยังใช้รถพวกนี้แข่งแรลลี่กันอยู่นะยังไปแข่งขันกันอะไรกันแล้วก็เดินทางครอบครัวใช่ใช่
ซ่อมง่ายอะไรถูก KE 80
โดดจาก30แล้วมี80
70
7 7
K70 แล้วก็ 80
80มันเป็นขับหน้าไง
ตัวแรก
ใช่
ขับหน้าตัวแรก
ขับหน้าตัวแรกเลย
ในตระกูลโครล่า
ใช่สองรุ่นตัวนี้ น่าจะเป็นสองรุ่น
มีลบ
แล้วก็ AE แล้วตอนนี้
รหัส AE AE 92รหัส
ใช่
AE 92ตัวเลมอน
90ก่อนสัตว์90เอาเลขอย่างนี้ก่อน
ขายดีเถิดเทิงเลยคันแรกปี 88คนส่วนมากจะเข้าใจกันว่าเป็นรถที่รูปทรงคล้ายๆโดเรมอนเหมือนตัวอ้วนๆโดเรมอนไม่ใช่นะครับจริงๆแล้วความหมายของว่าโดเรมอนเนี่ยคือว่าเป็นรถที่แบบมีทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนโดเรมอนเลยแต่ว่าราคารถ
ไม่ใช่
สารพัดนึก
มันถูก
อ๋อ
รถ400,000 กว่าบาทแต่ว่ามีกระจกไฟฟ้ามี central lock มี power มีครบทุกอย่างเหมือนกระเป๋าโดเรมอน
มีครบหมดเลย ทีนี้ตอนหลังมาเนี่ยเป็น
ขึ้น3ห่วง AE 100
ขึ้น AE 100 ถึงตองหนึ่งอ่ะ
AE 100 3 ห่วง AE 100ตรงนี้เป็น3ห่วง
ตอนนี้ต้องนับรุ่นเดียวเพราะมันต้องเชนบ่อย
ซ่อมง่ายอะไรถูกทนที่สุดแล้วไม่มีคนร้ายไหนทนเท่า AE 100อีกแล้ว
ใช่
ขับไงก็ไม่มีพังทนมากนะครับ
แท็กซี่บอกถ้าไม่ได้ AE 100เจ๊ง เพราะยุคนั้นเนี่ยยี่ห้ออื่นเนี่ยเอามาทำแท็กซี่พังหมด
ครับ
ทีนี้ก็มาเป็น110เท่าไหร่
AE 110
110
110
AE แล้ว AE แล้วตอนนี้มันจะมี ZZE ZE 1112ของโตโยต้า ก็ ZE เป็นอาทิตย์ลองจดเป็นอาทิตย์นะ ก็พี่อ่านหนังสืออยู่แล้วก็จำได้จำรุ่นได้ว่ามันประมาณ10กว่า เกือบ20เกือบ20เกือบ20
ผมว่า10แก่เลย18และ19นี่ถ้าผมจำไม่ผิดนะพี่
แน่นอนเลย3
6 9 12
12
มี12แล้ว ใช้อีกหนึ่ง
อาทิตย์หนึ่งนะ
เอาที่อีกหนึ่ง
ลองดู
12 2 4 5 6 7 8ตรงนี้อีก8 20 ปีพี่
ตอนนี้เป็น2 hardtop นำเข้าจำได้
โอ้โหเขียนทุกจุดนะมีแก้ทุกจุดเหมือนกันครับ
ถ้า 2 ถ้า 2นี่เป็น11 2 4 6 8ปึกนี้8
รวม19
ตรวจสอบให้ดีครับ
อันนี้ข้อมูลจากคนขายกับข้อมูลจากเรียบเรียงทางหนังสือ
ZE 12ไฟเม็ดลีตัวแรกเอาที่ตัวแรกแล้วก็มาเอาที่โฉมปัจจุบัน มีการเปลี่ยนโฉมที
พร้อมไหมครับ
เอา
โตโยต้าโคโรล่ามีจำหน่ายในประเทศไทยทั้งหมดนะฮะกี่โฉมนะครับจับมือแล้วนะครับกี่โฉมตอบครับ
พร้อมกันนะ เอานะ จับมือกันก่อน
19ครับ
19ครับ
19 โฉมตอบมาแล้วเรียบร้อยนะครับผู้ที่จะมาเฉลยคำตอบนี้ก็ถือว่าเป็นผู้ที่กว้างขวางอยู่ในวงการรถมือสองนะครับเรื่องราวของรถมือสองทุกรุ่นทุกยี่ห้อโดยเฉพาะยิ่งก็คือเบนซ์นะครับคันนี้นะฮะก็เป็นเจ้าของเอามาเป็นของรางวัลในค่ำคืนนี้นะครับกรรมการผู้จัดการของบริษัท NK Car Plaza คุณก่อเกียรติกฤษดาธานนท์ขอให้โชคดีครับ
ขอแสดงความยินดีด้วยครับคุณคือสุดยอดแฟนพันธุ์แท้รถมือสองจริงๆในตลาดรถยนต์บ้านเรานั้นมีรถหลากหลายยี่ห้อไม่ว่าจะเป็นโตโยต้าฮอนด้านิสสันหรือเมอร์เซเดสเบนซ์ โดยเฉพาะโตโยต้าโคโรล่านั้น เสมือนเป็นตำนานด้านหนึ่งของโตโยต้าเลยทีเดียว และตั้งแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบัน บริษัทโตโยต้า จะจำหน่ายรุ่นโคโรล่าในประเทศไทยทั้งสิ้น 19 โฉม
ช่างเล็กบุญมาและคุณพิพัฒน์นะครับก็เป็นสุดยอดแฟนพันธุ์แท้นะครับตอนนี้นะครับได้ไปทั้งหมดเลยนะครับกอดกันกลมเลยนะฮะกับเพื่อนๆข้างล่างอีก3ท่านเลยครับมาเลยนะครับตอนนี้นะฮะจริงๆแล้วต้องเป็น2นะฮะแต่ว่ารับเป็น1เป็นร่วมกันไปก่อนนะครับ พอเหตุการณ์เกิดขึ้นอย่างนี้นะครับจะต้องทำอีก1ชุดมาให้ทั้งคู่นี้ด้วยนะครับเอพิกเอเชียด้วยนะครับแต่ไว้เลยครับก็จะเป็น2ชุดเช่นเดียวกันนะครับเอาละครับค่อยๆจับไปเรื่อยๆนะครับตรงนี้นะครับมาดูนะครับก็จากสำนักพิมพ์มอเตอร์ลิสจำกัดนะครับมอบนิตยสารนะครับก็Driven Test Ride Magazine ตลอดชีวิตทั้งคู่ครับ สำนักพิมพ์วัตตะคลาสสิฟายนิตยสารวัตตะรถวันนี้นะครับตลอดชีวิตครับทั้งคู่นะครับสำนักพิมพ์การพิมพ์บางกอกจำกัดนะครับมอบนิตยสารแหล่งรถตลอดชีวิตครับ และมานี่เลยครับมาทั้งหมดเลยนะครับนี่คือเบนซ์นะครับ Mercedes-Benz 300นะครับ NK Car Plaza นะครับเป็นของคุณแล้วลงไปเลยลงไปเลยเอาเข้ารถไปเลยเอามันทุกข้างหลัง3คนเข้าไปเลยครับเอามาเลยนะครับแม่นี่คือเจ้าของรถนะฮะตอนนี้
อ่ะ เจ้าของรถนั่งหลังเลยนะ
กำลังจะเข้าโอ้โหเจ้านายเลยครับเข้าไปสัมผัสอยู่ข้างในนี่นะฮะ
โอ้โห
เอาเลยนะครับ นี่ตรวจสอบอย่าลืมนะว่าเบนซ์นะฮะทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะฮะไปได้เลยนะครับ
สภาพสวยสภาพสวยมากเลยกิ๊บเลยนี่ เบนซ์ต้องสวยอย่างนี้
NK Car Plaza สภาพกริบตรวจดูแล้วนะฮะการันตีได้อย่างดีเลยทีเดียวนะฮะแม่ตอนนี้กำลังชื่นชมกันเป็นการใหญ่เลยนะครับ
เป็นไงสภาพ เห็นไหม สภาพดีมากๆเลย มีเครื่องเสียง
ก็เป็นของทั้งคู่นะฮะช่างเล็กบุญมาและคุณพิรพัฒน์ครับ
เพราะไหมเนี่ย
มาเลยออกมา เดี๋ยวจะไปตกลงกันนะฮะว่าใครจะขับวันไหนวันคู่วันขี้วันหยุดวันทำงานต่างๆนะครับมานะทั้งหมดไปทางนี้ครั้งนะครับโอ้โหคงต้องถามความรู้สึกทั้งคู่นะฮะช่างเล็กเป็นไงครับตอนนี้รู้สึกไงบ้างครับ
ครับ
ทุกอย่างสำเร็จลุล่วงแล้ว
ก็คือว่าดีใจมากๆเลยครับที่ได้
ครับผม อยู่ในวงการมาอย่างยาวนานวันนี้นี่การันตีเลย
เป็น ครับผมอยู่วงการ ครับได้เป็นแฟนพันธุ์แท้นะฮะแล้วก็ได้เป็นแบบเหมือนมีคู่หูนะฮะเพราะว่าเนื่องจากรถมือสองเนี่ยจะต้องมีคนเก่งทั้งคนที่จะ
มีคู่หูด้วย แม่แล้วกินกันไม่ลงคู่นี้ประกาศจะไปจะอยู่
แต่งรถ แล้วก็อาจจะต้อง มีช่างผสมอยู่ด้วย
แม่ก็เลยจับคู่มาถูกเลยนะคุณพิพัฒน์เป็นไงฮะตอนนี้ความรู้สึกครับเอาความรู้สึก
ดีใจมากครับ
โอ้ก้าวมาถึงจุดนี้ได้ถือว่า
ดังแน่
ไม่เคยคิดว่าจะมาถึงขนาดนี้ได้นะครับ
ดังแน่ไม่เคยคิดนะฮะแต่สุดท้ายหลายๆคนที่เก่งนะฮะแล้วก็ไม่รู้ตัวเองว่าเก่งนะก็ต้องมาพิสูจน์กันอย่างนี้แล้วก็จะรู้จักว่าอ๋อจริงๆแล้วเขาอยู่ตรงนี้นะฮะใน
ครับ
ครับ
ระดับตำแหน่งแชมป์นะฮะทั้งคู่นะครับช่างเล็กบุญมาแล้วก็คุณพิพัฒน์ยินดีอีกครั้งนะครับ มีเรื่องราวดีๆอย่างนี้นะครับทุกวันศุกร์นะครับเรื่องราวแฟนพันธุ์แท้นะครับซึ่งผู้ที่เข้ามาแข่งขันได้ผ่านการคัดเลือกต่างๆมาเยอะแยะมากมายนะครับเราต้องไปทำการบ้านอย่างหนักนะฮะเครียดอย่างหนักนะฮะพิสูจน์เป็นความรู้ให้เราสนุกสนานกันนะฮะดูแล้วก็มีความสุขแต่ว่าผู้ที่เข้าแข่งขันนี่ส่วนใหญ่ก็โอ้โหใส่กันมาเต็มที่นะครับก็ต้องพบกับเรื่องราวต่างๆตลอดไปนะฮะเยอะแยะมากมายนะครับพบกันใหม่ศุกร์หน้าครับสวัสดีครับ ผมจะบอกชื่อเพลงไปคุณบอกเนื้อร้องท่อนแรกสุดออกมาให้ได้พอจะบอกมาเป็นคำธรรมดาหรือร้องออกมาไม่ว่ากันเข้าใจทุกคนนะครับ ขอให้เหมือนเดิม
ก่อนจากกันคืนนั้นสองเรา
คิดถึง
คิดถึงใจจะขาดแล้วเออ
จุราตรีคูณ
ข้าแต่คงคาจุลา ตรี
สุดท้ายครับ เราจะมีภาพให้เห็นครับเป็นภาพของนักร้องครับ close up เฉพาะปากครับ แล้วกำลังร้องเพลงอยู่ครับไม่มีเสียงนะครับอ้าปากงาบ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 เพลงนี้ชื่อว่าเพลงอะไรครับ
เป็นเพลงที่บรรยายเกี่ยวกับดอกไม้ต่างๆ
แล้วก็ ถูกต้องนะครับ1 2 3 4นี่คือเพลงที่ชื่อว่าอะไรครับ
คลั่นคลืนดังเพลงสวรรค์ วิมานคนทันหลั่นฟ้ามาไกล เทพบุตรนางฟ้าไทยโอบกอดกันพริ้วไปพริ้วไปพร้อมกับเสียงเพลง
โอ้โหสุดยอดครับ
ถ้าคุณมั่นใจว่าคุณเป็นแฟนพันธุ์แท้ในเรื่องต่อไปนี้ดราก้อนบอลเครื่องใช้ไฟฟ้า ประเทศฝรั่งเศส น้ำอัดลม สัตว์เลื้อยคลาน อาหารญี่ปุ่น เกมโชว์ สินค้าแบรนด์เนม เครื่องราชอิสริยาภรณ์สมัครเข้ามาที่ 1900190005 ไม่แน่แฟนพันธุ์แท้คนต่อไปอาจเป็นคุณ